สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ เอ่อช่วงนี้อ่ะทุกคนออกไปไหนไม่ได้เนาะวันนี้เขาไม่ให้ออกบ้าน <laughs> ก็เลยตอนนี้ก็อยู่บ้านน้องหอมแก้วนะคะ อีกอีกกี่วันอะอีกสองวันก็จะเป็นงานแต่งของน้องหอมแก้วนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะน่าเบื่อน่าเบื่อแล้วก็อาจจะแบบว่า ไม่ได้ออกไปไหนเนาะอยู่แต่บ้านก็ทนดูหน่อยนะทุกคน อาจจะดูหน้าน้องแล้วเบื่อแบบนี้ไม่เอานะ ติดตามกันต่อด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะทุกคนรู้จักไหมลูกอันนี้ นี่เหมือนลูกอะไรอะ ตอนนี้อยู่บ้านน้องหอมแก้วก็ทำมาล่ากินอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรกันนะคะ นี่เครื่องมาล่า เส้นมาล่า นี่เห็ด นะคะ ส่วนข้างนี้ก็เป็นเส้นนะคะ นี่ เขาเรียกว่า หมักเป้านกนะคะหมักเป้านก ก็คือแบบว่า มะพร้าวนกนก นะคะ ตอนนี้ก็แบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยแต่ว่าเออทุกคนอันเนี้ย ตอนตอนเด็กนี่ชอบไปนั่งเอ่ออะไรนะ ที่ต้นมันมากเลยเพราะว่าอ่ามันจะแบบว่าต้นสูงมากทุกคนต้นสูงมากมันจะออกแบบว่าช่วงเอ่อร้อนช่วงนี้นะคะมันจะออกแบบนี้แล้วก็ลมมาแบบนี้มันก็จะตกแบบเนี้ย ถ้านกไม่มาคาบไปกิน นิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยนกคาบกิน <laughs> นี่ รสชาติเป็นแบบไหนเราจะมาชิมแทนทุกคนนะคะ รสชาติรสชาติอร่อยนะคะ แต่ว่า จะลืมรสชาตินิดหน่อยเพราะว่า ไม่ได้กินนานแล้วเพราะว่าตอนกินนี่ตอนเด็กๆนู่นน่ะ ชอบไปนั่งต้นมัน นั่งข้างๆต้นนั่งใต้ต้นใต้ต้น มะพร้าว มะพร้าวนกโอ้โหร้อนมาก ตอนนี้ร้อนมากค่ะ คิดแบบนี้นะ มันจะเป็นลูกแบบนี้นะทุกคน ว้าว เกือบโดนบือ แบบนี้ทุกคน นี่เห็นไหม เนี่ยลูกแบบเนี้ยเคยเห็นกันไหมทุกคนเนี่ย เคยเห็นไหมคะ ลูกแบบนี้เลยนี่เป็นเม็ดมัน อืม มะพร้าวนกนะคะ ต้นสูงๆ <laughs> รสชาติจะแบบว่ามันๆ แล้วก็ถ้าแบบว่ามันไม่สุกมันก็จะแบบ ออกขมนิดนึงอ่ะ ช่วงนี้อาจจะไร้สารงสาระไปนิดหน่อย <laughs> ทีนี้ ทุกคน นี่กิน ลูกเปรี้ยวๆหมักมั่น
หมักมอม
มอม ว่า หมักหม่อมนะคะ ทางไทยเรียกว่าอะไรอ่ะ
มวย
เว้ย เราชอบกินประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ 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 นี่คือมะขามป้อมนะคะ กินแล้วมันจะหวานหวาน มันจะหวานหวานแล้วก็ ถ้าแบบว่าเรากัดแบบเนี้ยมันจะ หวานออกหวานหวานนะคะ ถ้ากินน้ำอ่ะ แต่ว่าตอน
กัดแบบเปรี้ยว
ขม
กัดขมอ่ะ
เดี๋ยวลองลองกัดดูก่อน ลองกินดูก่อน นี่นะคะ ตอนตอนกัดมันจะขม แล้วก็ ถ้าแบบว่า น้ำลาย มันมันจะแบบว่า ถ้ามีน้ำกินกับน้ำแบบเนี้ย ถ้าเรากินน้ำมันจะหวานหวานอะ ตัวนี้นะคะ มะขามป้อม ขม ตอนนี้หวาน ก็ออกไปแล้วหวาน ตอนนี้เราจะสวมเครื่องมันก่อน อันนี้คือ
ผังซี
ของเสน่ห์ <laughs> ใครกินอันนี้หลงรัก หลงรักสาวบ้านกวางเลยทีเดียวนะคะ คือพริกมะล่านั่นเองต้องใส่นี่นะคะ
มันจะได้เข้มข้นใจเพลินอืม
เอาเข้มข้นเนาะ ใช่ใช่เข้มข้นนะคะ มันจะได้เข้มข้นนะคะใส่เนี่ย หน้าตาดีมากทุกคน เอามา นี่ผักสดๆ เอาหวานมาใส่อ่ะหรือว่ากินไอ้นี่อ่ะ
ไข่เคย ไหนส้มตำเคยนี่กินนะ
มากินอ่ะ แตงเนาะ แตงโซ่
โอ้
จังโซ่เลย
อูเฮ็ดอันสังอัน สังมันอุบสมก็สมสมมาโจนเต้นสมมันนังสมอ้อนอุบสมสมนะ คำหยำอยู่สิปอกหวานขนาด
ไผไก่ไผเฮ็ดอะ
มันคู่สมก็ส้ม
เคยแกงอันมันใส่ผักสมอันนี้ว่าคำหยำหูสิปอกกันนี้ว่าคนแกงเออบนอุบใส่โลเออนะ
อ๋อหวานกันเด้อเนาะ
หวานกันเออนี่กัน
มันมันใส่
มันโคใส่ผักส้ม
แกงอุบใส่ผักส้ม
มันกูใส่ผักสมอ่ะ
เอาก็หวานเด้อเขายังเฮ็ดนี่
เคยเฮ็ด
ก็เปิ้นสั่นว่าอุบใส่อุบใส่มันก็สมนั่นแหละมึงยางกับเปิ้นทันแกงโลอ่ะ
เออเขายังเฮ็ดเขาอยู่เมืองยางเขาเฮ็ดอะ
ผักส้มเนี่ย
มันโคใส่ผักส้ม
โคใส่ผักส้มอ่ะมัน
เอาลงมาแล้ว
เออก็กูใส่ผักสมมันกูใส่ผักสมนั่นแหละ
เหลือเย็นนะ
เป็นแกงกันเด้อเมืองยางน่ะ
นำใส่อินกันเออ
เห็นเหมือนอ่ะหมาลูกเกียงอ่ะหมาลูกอ่ะ
โอ้โคกันเออ เออเหมือนน่ะเออหวาน
อีข้ามาฉันมาแกงก็สมกุมใส่ในไปว่าหวานใช่ไหมนะ
อ๋อหามาตกบันตั้งปอกเออหามันก็เฮ็ดสิปอกมาอยู่เมืองยางแกได้กินตลอดอ่ะ
อืมนั่นแหละ
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะทุกคน อย่าเพิ่ง เออเบื่อกันนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอตัวเวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย